Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah. I'll do anything that I feel like
สนับสนุนโดย ฟอร์ดพระประแดง โชว์รูมรถยนต์ฟอร์ด ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร ศูนย์สอง สี่สองแปด ห้าแปดแปดแปด
สวัสดีครับมาพบผมเช่นเคยครับ ปอบุญสะอาดครับ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระประแดง คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาชม Next Gen Ranger Sport ตกแต่งพิเศษนะครับ โดยพันธมิตรของ Ford นะครับ นั่นก็คือ เอ อาร์ บี นั่นเองนะครับ ตัวนี้ตกแต่งมาเพื่อโชว์นะครับ และสามารถสั่งแบบนี้ได้ด้วยนะครับ มีตกแต่งอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งช่อง YouTube และเพจ Facebook Ford Promotion จัดเต็ม by ตังเม พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ Next Gen Ranger Sport ตัวนี้นะครับผมมาพร้อมระบบ four wheel drive นะครับ ตัวนี้นะครับราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาท เครื่อง สองพัน ซีซี Single Turbo นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับ ตัวนี้มาพร้อมเกียร์ four wheel แบบ Part Time นะครับ ตัวนี้ Terrain Management ถึง หก โหมดกันเลยทีเดียว ตัวนี้นะครับติดตั้งเสริมหล่อนะครับด้วยครอบไฟหน้านะครับ ตัวนี้นะครับเป็นการ์ดของตัวเลนส์ไฟหน้านั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็น accessory แท้ของทาง Ford นะครับ ป้องกันสะเก็ดหิน ป้องกันริ้วรอย ป้องกันแมลงนะครับ กับตัวเลนส์ไฟหน้าของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวกันชนนะครับ เป็นกันชนของ เอ อาร์ บี นะครับ ตัวนี้มีช่องของตัวใส่ winch ทางด้านหน้าด้วยนะครับ มีให้ถึง สอง ช่องกันเลยทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านบนนะครับ หรือจะทางด้านล่างนะครับ ตรงกรอบป้ายทะเบียนนั่นเองนะครับ ติดตั้งไฟสปอตไลท์นะครับ ที่เป็นแบบ แอล อี ดี ตัวนี้ให้ท่านด้วยนะครับ มีทั้งสปอตไลท์ดวงใหญ่นะครับ แล้วก็ Daytime Running Light ที่เป็นเส้นยาวๆแบบนี้นะครับ ติดให้ทางด้านหน้ารถด้วยนะครับ ในส่วนของตัวทางด้านตัวกันชนนะครับ ตัวนี้มีไฟเลี้ยวที่เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ยังเป็นไฟหรี่ด้วยนะครับ ในตัว กันแคร้งทันดาร่านะครับตัวนี้เสริมมาหนาเป็นพิเศษนะครับเป็นงานของ เอ อาร์ บี เช่นเดียวกันนะครับห่วงลากนะครับตัวนี้แข็งแรงและทนทานนะครับมีการเสริมเข้าไปใหม่นั่นเองนะครับตัวนี้ติดตั้งทางด้านหน้าให้นะครับ เรามาต่อกันที่ในส่วนของการตกแต่งทางด้านข้างนะครับตัวนี้นะครับมีคิ้วล้อมาให้ด้วยนะครับตัวนี้เป็นแบบเรียบนะครับติดตั้งโดยยึดกาวสองหน้านะครับและก็ยังมีซีลยางนะครับที่มากับตัวคิ้วล้อนั่นเองนะครับไม่ทำลายพื้นผิวตัว ตัวรถของเราเลยนะครับตัวนี้ติดตั้งสวยเรียบนะครับตัวนี้เข้ารูปยางนะครับตัวนี้เป็นยาง Goodyear Territory นะครับเป็นยาง all terrain นะครับเปลี่ยนยางมาใหม่นะครับตัวนี้เป็นยางขนาด สอง ห้า ห้า หก ห้า อาร์ สิบแปด นะครับตัวนี้พร้อมลุยเป็นยาง all terrain ด้วย โช้คนะครับตัวโช้คตัวนี้นะครับอัปเกรดนะครับจากโช้ค monotube นะครับเป็นตัวนี้เป็นโช้ค Old Man Emu นะครับพร้อม sub tank ให้ท่านอีกด้วยนะครับสำหรับท่านที่สายลุยออฟโรดนะครับขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับเรื่องของการลุยและสมรรถนะของตัวโช้ค Old Man Emu นะครับตัวนี้นะครับทั้งโช้คและแหนบนะครับทำการเซตค่ามาใหม่นะครับสำหรับออฟโรด ให้กับเจ้าตัว Ranger Sport ตัวนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ และก็ในส่วนของทางด้านบนนะครับตัวนี้นะครับติดตั้ง rack หลังคาให้ด้วยนะครับสำหรับบรรทุกสำหรับใส่สิ่งของนะครับที่ด้านหลังคารถนะครับตัวนี้นะครับรองรับน้ำหนักได้ถึงหนึ่งร้อยกิโลเลยนะครับติดตั้งกันสาดที่เป็น accessory แท้ให้ท่านอีกด้วยนะครับตัวนี้ เรามาต่อที่ในส่วนของทางด้านท้ายนะครับ ตัวท้ายรถนะครับอย่างที่แจ้งไปนะครับ โช้คหลังและแหนบนะครับเซตมาใหม่นะครับโดยใช้โช้คของ Old Man Emu นะครับแล้วก็ตัวแหนบนะครับตัวนี้ก็ทำการเสริมและเซตค่ามาใหม่ด้วยเช่นกันนะครับทางด้านบนนะครับตัวนี้นะครับ จะมีช่องนะครับสำหรับติดตั้งอุปกรณ์เสริมนะครับหรือท่านต้องการจะไปใส่ roll bar นะครับตัวนี้ก็สามารถติดตั้งได้เลยนะครับโดยมีช่องนะครับสำหรับยึดจุดให้โดยที่ไม่ต้องทำการเจาะตัวรถให้เสียหายแต่อย่างใด ติดตั้งนะครับตัวนี้เป็น roller นะครับเป็น roller แบบ manual นะครับตัวนี้จะไม่ใช่แบบไฟฟ้านะครับไม่ต้องตัดต่อสายไฟให้ warranty หายแต่อย่างใด กันน้ำ รองรับน้ำหนักได้เพียงเล็กน้อยนะครับตัวนี้เพราะเป็นอลูมิเนียมนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็น rack สำหรับติดตั้ง จักรยานนะครับหรือท่านจะกางเต็นท์บน rack ตัวนี้ก็สามารถรับน้ำหนักได้นะครับตัว rack ของทางด้านหลังกระบะนั่นเองฝาท้ายนะครับตัวนี้เป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรงนะครับผมแล้วก็ยังมีช่องยึด C-clamp นะครับเราไม่จำเป็นต้องยึด C-clamp เสมอไปครับถ้าท่านนะครับออกแคมปิ้งหรือไปเดินป่านะครับไปกางเต็นท์ที่ป่าเนี่ยตัวนี้สามารถติดตั้งเต็นท์นะครับแล้วก็จุดเป็นตัวยึดสำหรับเต็นท์ก็สามารถทำได้นะครับ ในส่วนของตัวพื้นท้ายกระบะนะครับ ตัวนี้นะครับ อย่างที่แจ้งไปก็คือติดตั้ง roller ติดตั้ง roller ตัวนี้ให้นะครับผมแต่เป็นระบบ manual นะครับ และก็ยังมีช่องกั้นสำหรับกั้นสัมภาระนั่นเองนะครับ ตัวนี้ แบ่งช่องสำหรับสัมภาระให้ท่านนะครับ สัมภาระท่านจะได้ไม่กระเด็นกระดอนไปไหนนะครับ ตัวนี้กั้นให้เป็นสัดส่วน และสามารถเลื่อนเดินหน้าหรือถอยหลังได้อีกด้วยนะครับ แบ่งเป็นสัดส่วนอย่างชัดเจน ใช้งานง่ายเบาแรงสะดวกอเนกประสงค์ เรามาต่อกันที่ในส่วนของห้องโดยสารภายในนะครับ ตัวนี้นะครับกว้างขวางสะดวกสบายนะครับ เพราะว่ามีช่อง outlet ขนาด สิบสอง โวลต์ให้ท่านอีกด้วยนะครับ และช่องแอร์นะครับของผู้โดยสารตอนหลังก็มีมาให้ทำให้เพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้โดยสารตอนหลัง เบาะนะครับตัวนี้เป็นเบาะหนัง พี วี ซี นะครับ แล้วก็ยังมีจุดยึด ISOFIX นะครับสำหรับยึดคาร์ซีทให้ท่านอีกด้วย Legroom headroom กว้างขวางนั่งสะดวกสบายนะครับ ไม่อึดอัดกันเลยทีเดียว สำหรับทริปการออกเดินทางนะครับ ตัวนี้ เหมาะเป็นอย่างยิ่งนะครับ ในตัวของรุ่น Next Gen Ranger และ Next Gen Everest ของเรานะครับ ในส่วนของตัวผู้โดยสารตอนหน้านะครับ ในตัวของฝั่งผู้ขับขี่นะครับ ตัวนี้นะครับ แผงประตูออกแบบมาใหม่นะครับ เป็นเอกลักษณ์ของตัว Next Gen เลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของตัวกระจกมองข้างที่พับไฟฟ้าได้ด้วยนะครับ ตัว Next Gen ตัวนี้ ไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ยังมีตัว ปรับตั้งนะครับ ในส่วนของตัวความสูงต่ำของตัวเลนส์ไฟหน้าอีกด้วย Push Start Smart Keyless นะครับ และก็พวงมาลัย multifunction ตัวนี้นะครับใช้งานง่ายและยังมีระบบ Cruise Control ให้ท่านได้ใช้งานอีกด้วย ปรับได้ถึง สี่ ระดับกันเลยทีเดียว เบาะนะครับตัวนี้เป็นเบาะหนังนะครับ แต่เป็นระบบปรับในแบบ manual นะครับ แล้วก็มีการปั๊มคำว่าสปอร์ตให้ที่ตัวเบาะด้วยนะครับ ดูเป็นเอกลักษณ์เพิ่มมากยิ่งขึ้น เรือนไมล์ดิจิตอลขนาด แปด นิ้วนะครับ โชว์ในส่วนของตัวเรื่องการประหยัดน้ำมันนะครับ และก็โหมดการใช้งาน โหมดการขับขี่ปรับสีนะครับของโหมดการขับขี่ หก โหมดตัวนี้ปรับสีอย่างชัดเจนทำให้มีดูดูมีลูกเล่นเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ คอนโซลนะครับออกแบบมาใหม่นะครับ สีออกดำนิดๆนะครับ ตัวนี้แล้วตัดขอบด้วยสีดำเงานะครับของตัวช่องแอร์ หน้าจอ Sync โฟร์ เอ ครับ ตัวนี้รองรับ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สาย ยังโชว์สถานะของตัว Off-Road ให้ท่านได้ใช้งานอีกด้วย ใช้งานง่ายยิ่งขึ้น และตัวนี้นะครับยังมีระบบ Hill Descent Control ด้วยนะครับ ตัวนี้ในโหมดของตัวหน้าจอ Off-Road นั่นเอง และก็ยังมี Diff Lock ไฟฟ้ามาให้ท่านได้ใช้งานในโหมดของตัว Off-Road ช่อง ยู เอส บี มีให้ถึง สอง ช่องนะครับ เป็น ยู เอส บี ซี และ ยู เอส บี เอ นะครับ แล้วก็ยังมีระบบ Wireless Charge นะครับ ชาร์จแบบไร้สายนั่นเองนะครับ รองรับในโทรศัพท์รุ่นใดบ้างนะครับ ลองตรวจเช็คของท่านดูนะครับ ว่าของท่านเป็นระบบชาร์จไร้สายหรือไม่ ก็เหมาะกับรุ่นนี้เหมือนกันนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับกับเจ้า Next Gen Ranger Sport ตกแต่งโดย เอ อาร์ บี คันนี้ยังไม่หมดนะครับ ตัวนี้นะครับยังมีเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่ให้ท่านอีกอย่างจุใจนะครับ ปลอดภัยแน่นอนนะครับ อาทิเช่น Hill Run Assist นะครับ Hill Descent Control นะครับ แล้วก็ อี เอส พี ควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว เอ บี เอส อี บี ดี นะครับ ตัวนี้มีมาให้ครบ และ Airbag นะครับ มีให้จุใจถึง หก ลูกกันเลยทีเดียว อีกหนึ่งแอปพลิเคชันนะครับที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็คือแอปพลิเคชัน Ford Pass นั่นเอง แอปพลิเคชันตัวนี้นะครับทำให้ท่านใช้งานในชีวิตประจำวันได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น สั่งสตาร์ทรถปลดล็อกรถนะครับจากแอปพลิเคชัน Ford Pass และก็ยังสามารถนัดเช็คระยะนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องได้จากแอปพลิเคชัน Ford Pass ปรับเปลี่ยนเลื่อนวัน เลื่อนเวลาเลื่อนสถานที่ได้จากแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือนั่นเอง ท่านใดนะครับสนใจนะครับ สอบถามเพิ่มเติมนะครับ คอมเมนต์ทางด้านล่างครับ หรือโทรด่วน ศูนย์ แปด เก้า หก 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 หนึ่ง ห้า สี่ สอง และช่องทางเพจ Facebook Ford Promotion จัดเต็มบายตังเม คลิปนี้ครับ ผมปอบุษอาขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ว่าผมจะพาท่านมาชม Next Gen Ranger Next Gen Everest รุ่นใดครับผม คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ